แต่ก็ลงพักนั่นแหละถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวไปยาวแล้วก็จะ ยาวไปแล้วเวลานั้นก็จะไม่ work ระบบเขาจะตัดครับ น้องปีเตอร์ก็ถ้า ถ้าว่าเราจะนอนถ้าเราจะนอนสะดวกที่จะจะเปิดทิ้งไว้ให้พี่ก็ได้นะถ้าจะเปิดทิ้งไว้แบบ เปิดแล้วก็ คว่ำหน้าโทรศัพท์ไว้แล้วเราก็นอนสมมติแบบนั้นนะพี่เคยทำกันแบบนี้นะ เวลาที่พี่เข้าไปดันกันกลางคืนนะพี่ก็จะเปิดโทรศัพท์ไว้ดันให้กันแล้วก็คว่ำหน้าจอโทรศัพท์ไว้ไม่ต้องให้แสงมันมาสะท้อนใส่หน้าเราหรือใส่ห้องเราอย่างเงี้ย พ่อน้องบอลนะครับผมสวัสดีครับนะครับคุณมารีชาแนลนะครับผม ฝากคุณพ่อน้องบอลด้วยนะครับนะครับผม ถ้าสะดวกจอดให้พี่ก็ก็จอดได้นะน้องปีเตอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายโมงพี่ก็เข้าไปดันให้สามเครื่องเลย บ่ายโมงรู้กันเดี๋ยวพี่เข้าไปจัดให้ โอ้ย แรงลมบนมาดีแท้ ขอบพระคุณแรงลมบนขอบพระคุณพลังมืดด้านบนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่มาคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกท่านที่มาส่งกำลังแรงใจครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับนะครับผมกำลังแรงใจนะครับผมอยู่ที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจริงๆนะครับ กำลังแรงใจเราตอนนี้ก็จะได้เวลาลงแล้วครับสี่ทุ่มตรงแล้วเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งก็ตอนห้าทุ่มนะครับผมเราก็จะพักชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วก็พักเครื่องสักแป๊บ แล้วก็ห้าทุ่มมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับ แล้วก็ทักทายกับคุณพ่อน้องบอลแล้วเนาะนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ห้าทุ่มเรามาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณน้องปีเตอร์ด้วยครับนะครับผมมิตรภาพที่ดีต่อกันเจอกันวันแรกก็มาผลักดันให้ยาวเป็นสองชั่วโมงเลยนะครับผม นะครับ พ่อน้องบอลสวัสดีค่ะจากพี่แนนนี่ครับ ทักทายกันเนาะ ทุกท่านนะครับผมทักทายกันเดี๋ยวให้ทักทายจับมือกันสักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเขาลงเนาะเพราะว่าพี่พ่อน้องบอลเพิ่งมานะครับก็ทักทายกันไปก่อน จับไม้จับมือกันเนาะเพิ่มหลังคาบ้านให้กันนิดนึงนะครับผม ไหนๆก็มาเจอกันแล้ว ของของบิ๊กเนี่ยขึ้นตอนไหนนะ รู้รู้แต่ว่าเช้าสองเย็นสองแต่ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ ถ้าอยู่หน้าจอโทรศัพท์เห็นมันเด้งมานะก็เข้าไปได้ ครับ โบกมือบ๊ายบายกันเลยครับนะครับผมโบกมือบ๊ายบายเลยครับ สวัสดีครับบิ๊กนอนนาจากพ่อน้องบอลครับ โบกมือบ๊ายบายกันได้เลย ยังดีที่มีลมบน แต่ร้อยล้านไลค์ไม่มีคนดูเลย ฮะ อุ้ย ใช่เหรอผู้ติดตามจะเป็นหมื่นเนี่ยนะ ใช่เหรอครับ อำผมเหรอ เอ้าเหรอ จริงหรือเปล่าหรืออำผมนะ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้ลงไลฟ์แล้วก็จะมาอีกรอบหนึ่งก็ห้าทุ่มเนาะห้าทุ่มเจอกันครับ นะครับ แล้วก็ยาวไปถึงตีสามนะครับ ตามกำหนดการที่ผู้ใหญ่ทุกท่านแนะนำเนาะก็จะเอาตามนั้นนะครับผมเพราะว่าก็ป้องกันเรื่องระบบด้วยนะครับผม นะครับ เพราะว่า หลายๆอย่างเนาะถ้าเกิดว่านั่งแก้นั่งแก้ตามทีหลังคลิปยาว นั่งแก้ตามทีหลังก็แก้ยากครับ ตามที่ผู้ใหญ่แนะนำมา ก็จะเป็นในการแก้งานด้วยนะครับ ผมก็ต้องระวังเรื่องนั้นด้วยเนาะ อ่ะโอเค เราก็ได้เวลา bye bye กันนะครับผม bye bye กันทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ยแรงลมบนพี่แนนนี่เอ้ย ผมหอดบ่อยากกี่ลงเลย <laughs> พี่ยูพินผมเสียดายแรงลมบนมาแม่นอย่างนี้ <laughs> ใหญ่นุ่น โอ้ยพี่แนนนี่ดูดิ